สวัสดีครับ ผมนิรันดร์ TMC นะครับ วันนี้ผมพามา mix คอนกรีตด้วย แพล้น MB-01 นะครับ ที่เฉลี่ยวัสดุนะครับ ก่อสร้างอำเภอชัยบาดาลครับผม รถโม่คันนี้เป็นคันใหม่นะฮะ 5 คิวได้สบายๆนะครับผม รถตักก็ใหม่เหมือนกันนะครับผม แพลนก็ใหม่นะ ทุกอย่างใหม่หมดนะฮะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสาขาใหม่ หรือว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งของเฉลี่ยวัสดุก่อสร้างนั่นเองนะครับผม ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับ สูตรที่ผมจะแนะนำให้ลอง mix เนี่ยก็คือเป็นสูตรเสมอนะครับผม ใส่หินพันทรายพันนะครับผม ส่วน strength เนี่ยอยู่ที่ปูนนะฮะ ดังนั้นปูนที่ผมใช้อยู่ก็ 4 ลูกนะครับผม ในการตักหินตักทรายนะครับผมค่อนข้างที่จะต้องอาศัยความชำนาญของคนขับรถเป็นหลักนะครับ แต่ตรงนี้ให้ดูเลยนะฮะว่ารถใหม่คนขับก็ใหม่นะฮะ แต่ตักหินได้ค่อนข้างเป๊ะนะครับ ตรงนี้เราต้องการหิน 1,000 นะครับ มาดูกัน จังหวะเทตอนแรกนี่คือเทหนักๆไปเลยนะครับ เทเกือบหมดไปเลยนะฮะ บุ้งแรกของรถคันนี้ก็ประมาณ 700 กว่าโลนะฮะ นี่บุ้งที่2นะครับ เติมเพื่อให้ได้ 1,000 นะครับ เห็นไหมฮะ ขนาดใหม่นะ ยังเป๊ะนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าคนที่ชำนาญอยู่แล้ว ผมว่ายังไง error ก็ไม่เกิน 20 30 40 โลอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดไปครับก็เป็นการใส่ปูนนะครับผม ปูนถุงนะครับ เราฉีกใส่ที่บุ้งกี่ของรถตักเลยนะครับผม ใส่ที่ปากรถตักนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปเทใส่ในยุ้งเลยนะครับผม ดังนั้นหินที่มีอยู่แล้วก็เติมปูนเข้าไปนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยผมมีตัว auto timer ให้อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะจำเข้ากับปั๊มน้ำของลูกค้าได้เลยนะฮะ ปั๊มจำเพื่อให้สั่ง on off ปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินท่อไปลงยังปากกรวยนะครับผม แล้วก็เติมอยู่แบบ auto นะฮะ กดสตาร์ททีเดียวนะครับ เดี๋ยวมันหยุดให้ auto นะครับผม ซึ่งการคำนวณเวลาเนี่ยผมจะมาคำนวณหน้างานให้นะครับผม ตามสเปคของปั๊มของลูกค้านะครับผม แต่ตอนนี้สเปคใหม่ๆเนี่ยผมจะแถมปั๊มให้แล้วนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือการใส่ปูนลงไปนะครับ จังหวะการใส่ปูนเนี่ยบางครั้งปูนมันจะค้างอยู่ที่บุ้งกี่ของรถตักนะฮะ ต้องเขย่าด้วยนะครับ แต่สังเกตง่ายๆน้ำหนักปูนจะต้องเป๊ะนะฮะ มา 200 คือเทยังไงก็ต้องเป็น 200 นะฮะ จะ error กว่านี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามัน error ก็แสดงว่ามันค้างอยู่ที่ปากรถตักนะครับ อาจจะเปียกอยู่นะฮะ อันนี้ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ถัดมาครับ ต้องการทรายอีก 1,000 นะฮะ การตักทรายจะง่ายหน่อยนะครับ จะได้ไวกว่าหิน เพราะว่าทรายสามารถตักพูนได้นะแต่หินเนี่ยพูนแล้วมันหกนะพูนแล้วมันตกนะครับพูนไอ้ที่ว่าตักเพื่อให้มัน พูนบุ้งกี่นะครับ ตรงนี้ น้ำถ้าตั้งเวลาได้เดินเวลาได้ครบแล้วนะครับ มันก็จะสั่งหยุดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไป รอเขาก็ได้นะครับ ถ้าเราตั้งครั้งแรกไว้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็ปล่อยเขาทำงานเลยครับ โม่เนี่ยสามารถเร่งได้นะครับ จังหวะที่มันมิกอยู่นะฮะเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันได้ดีนะครับ พอตักได้ครบหมดแล้วนะฮะส่วนผสมครบแล้วกดโหลดได้เลยนะครับรีโมทเรามีนะฮะพอกดโหลดปุ๊บ น้ำหนักมันก็จะ ไหลลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งลงศูนย์นั่นเองนะครับเนี่ยครับคอนกรีตก็จะใช้เทกับโครงการนี้เลยนะ แผนตัวนี้นะครับยังไม่ได้ไปเสิร์ฟขายนะฮะเอามาใช้กับโครงการตัวเองผมก็ว่าคุ้มแล้วนะครับ ก็คืนทุนแล้วนะฮะเพราะต้องเททั้งโรงงานแล้วก็เท พื้นที่รอบๆด้วยนะครับ ใช้ปูน หลายพันคิวนะครับผม เพราะว่าของผมเนี่ย900 คิวผมเคลมเลย คืนกำไรครับ เสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือการผสมคอนกรีตจริงๆนะฮะจริงๆแล้ว ผมบอกได้เลยว่าลูกค้า ทั่วประเทศเนี่ย 30-50 เจ้านี่คือทำกันไปแล้วนะไม่ต้องมากังวลว่ามันจะได้หรือไม่ได้มันได้แน่นอนนะครับผมอยู่ที่ว่าท่านตัดสินใจไวหรือไม่ไวแค่นั้นเองนะฮะ นี่คือการจัด พื้นที่นะครับมี สระน้ำ มี submerse ดูด น้ำมา auto นะครับใส่ในแทงนะครับ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเปลืองไฟนะใช้ submerse ตอนนี้ก็คือหาจุดที่จะ เทอยู่นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะทำศาลานะ เดี๋ยว mix กันหน้างานเลยครับ test กันเลยนี่ครับนี่คือเนื้อคอนกรีตนะฮะที่ เราลอง ผสมดูนะครับผมซึ่งจริงๆมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ test strength ได้ strength นะฮะแล้วก็ถ้า test ลูกปูนเนี่ยผมว่ายังไงก็ 80-90% นะได้นะครับผม ตรงนี้ ปัญหานิดนึงก็คือเรื่องของปั๊มนะครับเมื่อกี้สังเกตดูนะฮะ ก็คือน้ำปั๊มเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ต้อง test หลายๆรอบก่อนเพราะว่าปั๊มมันเล็กนะฮะ ปริมาณน้ำเข้ามานี่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มท่อนั่นเองนะครับผม เห็นเมื่อกี้มัน38 ลิตรต่อนาทีนะน้อยมากนะปกติมันต้องประมาณสัก200อะไรประมาณนี้200 ลิตรต่อนาทีอย่างเงี้ย ครับจะไวแล้วก็จะได้ปริมาณที่เต็มนะฮะนี่คือเนื้อคอนกรีตครับเขียวนะครับ เขียวเลยนะ นั่นก็คือ โอเคนะครับนั่นคือเราพอใจนะครับ strength ปูนประมาณนี้นะครับผม TMC ยินดีสนับสนุนคนสร้างชาติทั่วประเทศนะครับ ติดต่อแพลนที่ TMC ได้เลยนะครับเรามีหลายขนาดนะฮะตัวนี้ตัวเล็กสุดนะครับ ลงทุนน้อยนะครับ ได้กำไรไวนะฮะ900 คิวคืนกำไรแน่นอน คืนทุนแน่นอนครับ ที่เหลือคือกำไรฮะครับและนี่ก็คือหน้างานชัยบาดาลลพบุรีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ